We'll leave your ass here.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
They're gonna steamroll the army and then they'll be back.
War Z ครับท่านผู้ชมครับ เรามาอยู่กันใน เกมที่มี
This is our only chance to get out.
ซอมบี้มากมายอีก ครั้ง
Not going into the subway. You've heard the stories.
We will starve here.
เนื้อเรื่องเกมนี้ก็คือ
The subway's our only chance.
ชาว NEWYORK นะครับ
We take it to Inwood,
สี่คนคือ
get to the evac center, and get the fuck out of New York.
ไม่มี ทางต่อสู้แล้วก็ ไม่มี
Or we die here.
ทางอิสรภาพ ออกไปครับ
I don't like him, but he's right.
แล้วก็ข่าวลือเรื่องที่ว่ามีทางรถไฟใต้ดินนะครับ ที่จะทำให้เขาหนีจากไอ้พวกซอมบี้พวกนี้ได้นะครับ <laughs> ไปเอาไปกันดีกว่า พอดีว่ามาคนเดียวนะครับวันนี้ อันนี้คือซูเปอร์ เอ ไอ ของเรา <laughs> โอ้โหไป come on ตามมา เราก็ค่อยๆเล่นไปครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีใครมาด้วยเลยอะเกมนี้ดู
Dan,
จะเงียบเหงานะครับท่านผู้ชม
you hear me?
เพราะว่าผู้ผู้พัฒนานะ ครับ
We're going for it. Trying the subway to Inwood.
น่าจะไป ขายใน Steam นะครับ ถ้าขายใน
Over.
Steam ผมว่าน่าจะมีคนเล่นเยอะ หรือไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> เอ้ยยิงอะยิงอะอืมอืม เอ ไอ มันจะทื่อนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม มันจะใช้ไม่ค่อยได้เลยอะ จะทื่อกว่าคน คนนี้แบบมีการบอกแบกนะ
Reloading!
อือหือฟันครับ ฟัน มหานคร NEWYORK ที่ติดเชื้อครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ยระวังครับระวัง
Don't stop until you get to the elevator.
โอ้โห โอ้โห
Who's next?
ยิงนะครับ อือเอ้ยระวังไอ้ตัวนั้นด้วย What the hell ช่วยด้วยเพื่อน อืมโอ้โหไอ้พวกคีสพวกเด็กๆยิงครับ ยิง อย่าให้มันล้าวคอเสื้อได้ตัวนี้ โอ้โห
Hold us down.
โอ้โห
Couldn't get him off. Thanks.
ตายยากนะ ตัวนี้เป็นบ่อยไหมครับ เป็นอะ
Push the elevator button.
เป็นหวัดครับ เป็นหวัด เอ้ย เดี๋ยว
Come on, give me something.
โอ้ ของดีดีไหมบาซูก้า
That's what I'm talking about.
มีปืนไหมโอ้นี่ครับ ปืนประจำตัวผมมา นี่ นี่ครับ โคตรเท่อะเกลียวระเบิดครับเพื่อนๆ <laughs> ทื่อนิดนึงนะครับ โอ้โห สั่งไปไหนก็ไปด้วย พวก เอ ไอ
Call the elevator.
อืม เปิดประตูครับ
Elevator cold.
เกมนี้จะดีอยู่อย่างก็คือแบบ ถ้าคนเข้ามาใช่ไหม ถ้ากดกดเพย์โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
Going down.
คนนึกว่าเสกอะไร ออกมาเพื่อน
I'm reloading.
Dan, you there?
<laughs> เข้ามาคนเดียวก็รอดทุกคนนะครับท่าน ผู้ชม
We're headed down. Out of food. Gotta go now. You coming? Over.
เราไปชั้นอะไรกันนี่ เราไปลงใต้ดินนะครับ ชั้นสุดท้ายเลย ดูตอนนี้เราอยู่ชั้นสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม อันนี้ได้เป็นห้างสรรพสินค้าของ
That's... Shit. That's a lot of Zeke.
NEWYORK นะครับ
But we got no choice.
ไม่ค่อยมีคนเลยนะแถวนี้ เสียงอะไรกันครับ รีบมาครับ
There's no way the army expected this many.
โอ้ทำไมมัน โอ้เสียงดนตรีอะไร โหดูแบบเป็นงานเรื่นเริงอยู่เลยนะ เฮ้ยยิงเสียเพื่อน โอ้โห อันนี้คือกระจกนะครับท่านผู้ชมครับ มันจะมาทางไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน อ๋อมันมาด้านล่างนี่ผมรู้ อื
Grenade out!
ม โอ้โหล้นแบบ ล้นกันละนาวเลยนะ
Mute that son of a bitch! Reloading! Pyramid!
เอาครับยิงครับ
Can't let them get up here!
<laughs>
There's an open elevator shaft on the other end.
โอ้มาทางนั้นเลยเหรอ เนี่ยเล่นกับคนไม่หลากหลายอ่ะโอ้โห เล่นกับ เอ ไอ อ่ะ อย่าบอกว่าเพื่อนเราตายไปแล้วนะ
It got messy in here.
มันไม่ใช่ เพื่อนเรานะครับ ยิงครับ ยิงเดียว
God damn it!
เกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับยิงแต่ฝูงซอมบี้ถ้ามากับเพื่อนก็คงสนุกน่าดูนะ <laughs> โอ้
Ha! No more bull.
ปืนพี่แรงครับ ระวังข้างหลังด้วย อย่าหวยให้มากอย่าหวยให้มาก
I'm out of bullets.
โอ้ลูกกระสุนหมดนะครับท่านผู้ชมทำไงดีครับเติมครับรีบครับ โอ้ โดนระเบิดด้วยอืม
I got eyes on an infector.
โอ้ อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวขอขอไปยิงตัวนั้นก่อน มันมีทำเม่งทำเม่ง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Shut up the screamer.
ถ้าเราโดนลุมนะครับท่านผู้ชม
Fresh ammo coming up.
โอ้โห แอนนาเรา
Oh, yeah! Racking them up.
ระวังตัวนี้ด้วยครับระวังบล้าวคอโอ้โหตายครับเราต้องยิงหัวนะครับเกม แนวยิงปืนหรือเกมใน อาร์ พี จี เราต้องเล็งหัว สอยตัวนี้ตกมาเลยครับ <laughs> ตายกันละนาว มีทางรอดบอกแล้วแถวนี้แบบพี่จองไง พวกเราตีอะไร <laughs> ตีอะไรอยู่น่ะ ครับ ท่านผู้ช มครับ
I think we got them all.
ที่มันบางขนาดนี้เนี่ย ไปทางนี้ทางนี้ ตอนนี้ผู้คนยังไม่เข้ามานะครับดูจากชื่อนะครับ อืมเปิดลิฟต์แล้วก็
Fresh ammo coming up.
ไปลงไป อันนี้เว้ย Come on
Clear. Subway should be just across the street. Come on, give me something. Somebody, shut up the screamer!
เราก็ต้องติดตั้งนะครับ อะไรนี่ปืนใช่ไหม คือปืนนี่ก็ นี่คือเลเซอร์นะครับจะช่วย
Yeah, this'll keep them back.
เราในการยิงโอ้โหแต่เราแบบติดตั้งคนเดียวไง ขานข้าสิบ้างเพื่อนเอ้ย
Ah! Uh, Screamer!
Screamer, Polly more.
โอ้ครับ ตอนนี้เครื่องบินของหน่วย
Where?
นาวิกกำลังยังมาช่วยเรานะครับท่านผู้ชมของสหรัฐนะ <laughs> เฮ้ย เอ
We got an auto turret!
อ ทำอะไรบ้างสิเพื่อน เครียดนะครับเล่นกับ เอ ไอ ไม่ <laughs> ทำ อะไรอะเดินมา
Razor wire defense is set.
ตลอดเลยอะ เฮ้ยประจำการหน่อยเพื่อน อืม บาซูก้า ป่ะ มอนครับเราก็จะทำการเปิดนะครับ โอ้โห เปิดที่กรงขังใช่ไหม คือกรงขังเปิดสิ อ๋อโอเคครับ มันไม่ใช่เปิดกรงขังมันคือกระตุ้นไฟฟ้าใช่ไหม ไปดูแผนที่นะ โอ้โห
Oh, shit! Get back!
มาอย่างเยอะนะท่านผู้ชมครับ เราจะต้านไหวไหม หนีขึ้นข้างบนก่อนนะครับ ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจะเคลียร์ ปืนแป๊บปืนแป๊บ เฮ้ยปืนปืนเออ โอ้โห
Shit! More coming in!
มันเน่าหมดครับ โอ้โห
Shit!
ผีระเบิด
Move!
<laughs> เป็นการบุกที่สุดยอดมากครับ
Yeah, uh-huh. Uh.
โอ้ยิงให้หมดนะ ครับ
Who's next?
ข้างหลังก็มา โอ้โหระวังนะครับระวัง ผีพวกนี้มันมารอบด้านนะครับท่านผู้ชม เราก็อย่าปล่อยให้เป็นหน้าที่และภาระของเราเลย <laughs> ยิงครับยิง อุ้มโอ้โห เยอะจัดนะครับ เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ มันไม่มีการฮิวเลือดเองนะครับ เอ ไอ เกมนี้มันฉลาดนิดนึงนะ <laughs> โอ้โห ผมใช้ปืนไปเกือบหมดแล้ว
Oh, that's what I'm talking about.
Did everybody get some?
อืมตายเกลี้ยงนะครับปืนนัดเดียวครับได้นกหลายตัวเลย <laughs>
Dan, can we make it across to the subway?
โอเค เดี๋ยวผมขอหิวยาให้
Thanks. Take care of yourself, Dan.
เอ่อคุณแอนนาก่อน นะ
It's better times. Over.
นี่ คุณแอนเนต้านะครับอยู่ไหนอะ
Raise it up.
เออ ไม่ใช่คุณแอนนา
I got you.
ผิดคน
Gonna be good as new.
เสียงเสียงนี้มัน
Appreciate it.
ข้างบนครับข้างบน โอ้ พ่อหนุ่มหัวร้อนว่าไง
Patching you up. Hold still for a sec. We gotta move. Hit the button.
โอ้ใครมาผิวปากครับโอ้โหสะดุ้ง
Creeper's gone.
ไอเตี๋ยวแดงใช่ไหมเนี่ย เตี๋ยวแดงจาก part ที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เออ
I got you.
ก็หิว ให้ไอหมอนี่คน
Gonna be good as new.
เออ
Thanks, man.
โอเคไป ไปกันดีกว่า บาละโมนจริงอื มเก็บปืน
You are all mine.
เฮ้ยทำไมไม่มีใครมาเล่นเลยวะ
Hit the button!
เฮ้ย
Keep moving!
บันโก้บันโก้
Run! No turning back now.
มันโกะนี่คนญี่ปุ่นใช่ไหม <laughs> เฮ้ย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 
Do not stop!
เฮ้ย
Get to the subway!
คมอน ตามมาตามมา ไม่เห็นจะแน่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เปิดกล่องใช่ไหมเปิดเปิดได้ไหม ไม่ได้มีแต่ อาร์ พี จี อาร์ พี จี แล้วก็ อาร์ พี จี ตามมาครับ เปิดเออเปิดประตู
Move it!
มุ้ย เหมือนดูหนังเลยใช่ไหม โดดครับ อือหือแล้วก็ยิง อันนี้คือเอ่อ อะไรเนี่ย
It's coming from the platforms.
โหยิงนะครับแบบยิงทะลุทลายเลย <laughs>
Fresh ammo coming up.
ทำไมมันเหมือนแบบ
Clear the train!
ที่มอสโกเลยวะ เหมือน part ที่มอสโกนะครับท่านผู้ชม เหมือนกันเป๊ะเลย อาคารโครงสร้างและพื้นฐานมันสร้างเหมือนกันหมดเลยเหรอ
Racking them up.
ในด่านที่เราต้องไปทำภารกิจหลายอย่างครับผมแนะนำว่าให้ชวนเพื่อนมาเล่นนะมันจะดูดีและรวดเร็วกว่านี้นะครับ มาอย่างครับผู้ผู้คนเข้ามาเล่นกับเราอย่าง อย่างครับ ไอเตี๋ยวแดงใช่ ไหม
I see a creeper.
ไอเตี๋ยวแดง อันนี้ครับเป็นด่าน เป็นด่านทางรถไฟนะ
Listen, man, we need to drive this thing to Inwood right now.
โอ้โหพ่อหนุ่มครับ
Evac, eh?
ทำไมพ่อหนุ่มมันเปิดไปได้วะเนี่ย
This rabbit hole is chock-a-block with goodies.
โอเคครับเราก็ ต้องไป
Bring 'em to me.
เอาแบบ พลังงานนะครับหรือกับระเบิดไม่รู้ผมจำไม่ได้ เปิดประตูครับขึ้นไปข้างบนก่อน เอ๊ะถ้ามีเพื่อนด้วยนะ เชื่อไว้
Swarm coming in!
เรามีไอ้มุมซ้าย มุมซ้ายอะไรขวาไม่มีนะครับ อะไรขวามันโดดสิผมโอ้โหโคนนี้ลุกสู้เลยเนี่ย
We got a creep!
อืม ไอตัวนี้ไอตัวนี้ มันเร็วนะครับท่านผู้ชม เร็วมากจริง
Somebody shut up the screamer.
ผมต้องเอามาสองรอบใช่ไหม
Picked up another box. Should be enough.
เออต้องฝ่าวงล้อมไปแล้ว อืมว่าไงเพื่อน โอ้โห กับดักกับดักเฮ้ยกับดัก โหลฮัลโหลระเบิดระเบิด เฮ้ยตายกันนะ โอ้ยเพื่อนแบบ โคตรลงทุน
Gas bag moving in.
ไปเถอะครับแก๊ส มาทางนี้ครับเพื่อน
I got no ammo.
ปืนเราก็หมดแล้วครับ ว่าไง ตอนนี้ก็จะหาที่เติมกระสุนนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โดดเออ เออ
Fresh ammo coming up.
โอเค
What you asked for?
ได้หนึ่งกล่องนะครับ
Much obliged.
ไปทางไหนทางเดิมนะครับกลับทางเดิมอีกครั้งโอ้โหว่าไง ตามมาตามมา อืมพวกสมุน เฮ้ย มันยากขนาดนี้เนี่ย ช่วงนี้ก็ดูแลตัวกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับอย่าออกไปไหนเยอะนะ <laughs> ฟันครับฟันระวังมันโดด เสียคอด้วยนะ <laughs> รีบโอ้โหเก็บอีกอันชึบ
Picked up another box. Should be enough.
ไป เราพร้อมแล้ว อืมกลับไปทางเดิมอีกครั้ง แล้วก็เจอกับไอ้พวกนี้อีกครั้ง ไอ้ผมนี่ลำบากใจจริงๆ <laughs> เฮ้ยว่าไง มาเร็วมาเร็วตามมาตามมา เอ๋ ทึบ โอ้มันแบบตามมาถึง
Fresh ammo coming up.
นี่เลยเหรอ รีบวางนะครับ
Okay, we good? Gas bag coming in.
โอ้โหไอ้แก๊ส ไอ้แก๊สพิส ยิงหัวมันครับท่านผู้ชม ยิงตรงหัว เราไปทางไหนต่อ ไปทางนี้นะครับ ตามผมมา มีประตูด้านล่างใช่ไหม ขึ้นผิด <laughs> ขึ้นผิดนะครับเปิดประตูโอ้ เปิดประตูอีกครั้งแล้วก็กล่องอยู่ เชื่อผมไหมมันมีไอ้ตัวนั้นแน่นอน ไม่มี
Picked up another box. Should be enough.
นี่ไปทางรถไฟทางเดิมนะรีบหน่อยครับ รถไฟจะออกแล้วไอ้พวกที่อยู่ข้างในมันก็ไปช่วยเราทำอะไรสักอย่างนะ
What you asked for?
<laughs> โอ้ ผีผู้หญิงเหรอ มันคือซอมบี้ผู้หญิงใช่ไหม เนี่ยเปิดทางนี้เอาปึ๊บอ๋อ เอาชบ ซ้ายขวา
Found one of Stevie's goodies.
โอ้โหเป็นห้องอับนะครับท่านผู้ชม เราต้องฝ่าวงล้อมไปใช่ไหม ไม่ฝ่าไม่ได้เนี่ยโอ้โห เยอะจัดนะครับ รีบไปกันดีกว่า อือหืออือหืออือหือ ไอ พ่อหนุ่มผิวเข้มนี่แบบไม่ค่อยว่องเท่าไหร่เหมือนเอ่อนินจาอยู่ที่ part ญี่ปุ่นนะครับ part ที่ เจ้าเห่าครับ
Okay, we good?
โอเคครับ อ่ะออกรถไฟก็ได้ เฮ้ย เราก็ต้องทำการเตรียมออกรถไฟนะครับท่านผู้ชมครับ
They're gonna come!
We gotta go now!
ไปไปกันดีกว่า
Shut up! Move the goddamn train!
ไป เฮ้ยพวกซอมบี้มันยังตามมาอยู่อ่ะ โอ้โหแก๊สพิษลมครับลมแก๊สพิษ มันจะลมในรถไฟได้ไหม โอ้โหและแล้วเราก็ออกจากชานชาลานะครับของทางรถไฟสาย NEWYORK ใช่ไหม
Crazy son of a bitch.
เราจะเดินทางไปไหนก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับ มีการไปเผาด้วยนะครับปุ้มปุ้ม เยี่ยม เอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเกม War Z ใน part นี้ครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับถ้าชอบมากๆฝากแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้ทำ part ต่อไปครับบ๊ายบาย